สับแม่สับแม่โดนสักทีไหมเนี่ย อุลาอุลาลากะอุลาลากะคุณอุลาลากะเออเอ้าเดี๋ยวเหลือเราแล้วไม่เหลือเดนกียานะกูเดนกีเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเออ โอ้ย คุณอุลาลากะคุณอุลาลากะครับ เฮ้ยหลบได้บอลเทเลดี้อันติเดี๋ยวขอดูมุมมองหน่อยโอ้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม My Hero Ultra Rumble นะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะให้เรารับบทเป็นตัวละครใน My Hero Academia นะครับ แบ่งกันทีมละสามคน ลงกันไปนวลในหนึ่งแมตช์ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เรา ready เลยดีกว่า เฮ้ย โอ้โห มีออลูไมดูด้วย ท่านอาจารย์ โอ้โห แล้วลงกันหลายตี้นะตรงนี้เนี่ย ออลูไมโถ อ่า อาจารย์เหรอ รู้จักเปล่าศิษย์หลังครูอ่ะฮะ เฮ้ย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 ทำอะไร เฮ้ยสมแม่เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราหนีก่อนดีกว่าเราหนีเราหนีก่อน โอ้โอ้โอ้เราหนีก่อน เราหนีก่อน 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 เราโดนแล้ว เราโดนแล้ว เพื่อนเราไปไหน ไปอย่ายิง
So much trash. I'll need to dispose of it.
เฮ้ย เด็กกูคุกสับแม่เออโอ้โหออลูไมสวน เดี๋ยว ล่วงเลยเหรอเนี่ย เอาออลูไมเฮ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมโดนอยู่คนเดียวเลยวะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เอาเดี๋ยว เดี๋ยว สับแม่ไม่โดนบ้างวะ เฮ้ยเดี๋ยวเออดาบีเออ คือ จากการ สวยดาบีสวยสวย เออ เออ ช่วยหน่อยเอาโอเค เฮ้ยเดี๋ยว เราบวกด้วยเพื่อน เอาเอาเอาดิสับแม่สับแม่โดนสักทีไหมเนี่ย โดนสักทีไหมเนี่ย เอาต่อยต่อยต่อยอือหืออือหือเราพระเอกเหรอฮะ ตัวโกงเหรอตัวตัวโกงอืม ไป เฮ้ยพวกเขาเล่นนอกวงนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวฮัดจังฮัดจังอย่านะ ฮัดจัง ปีนเฮ้ยอุลาอุลาลากะอุลาลากะคุณอุลาลากะเออ กับวิตี้เกิลเดี๋ยว แต่เดี๋ยวก่อน ฮัดจัง จัด <laughs> สมัยกูไม่โดนสักทีสมเอ้ยโอ้โหโอ้โห อ่ะเดี๋ยวกูกดอะไรน่ะ โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเรารักกันไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเราเรารักกันไม่ใช่เหรอไปแล้วกูช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับดาบีช่วยดาบีช่วยด้วยดาบีช่วยด้วย ดูดิเขายิงกัน เฮ้ยคุณอุรารากะ อุรารากะจัง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหจะจะโดนไหมอะ โดนไหมอะ โดนวันไหนก่อน โอ้โหโอ้โหโหดจังวะคัดจังมันเถื่อนจังวะเผาไป เผาเป็นป่าราบเลยคัดจัง เนี่ยอ๋อนี่ไงซีเมนโตสโอ้ชิต คือโอ้ย โดนอะไรเนี่ยโอ้ย อุรารากะ โอ้โห ยังยังหรอกยังหรอก โอ้โหดาบีกู ดาบีคุง อย่านะ ยีสเออ เอออีกแล้วกูไม่ได้สแมัชเลยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เดนกี้สแมัช เอ้าเดี๋ยวเหลือเราแล้วไม่เหลือเดนกี้อย่านะกูเดนกี้เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเออ เออโอ้โหช็อตไม่พักเลย เดี๋ยวถ้านายใช้สายฟ้ามากไปนายจะเออนะเออ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันเป็นไฟแปลกๆไฟสีฟ้าอย่างนี้ ไฟสีฟ้าแบบนี้ ดาบิคุงดาบิคุงเออสม
No, no, the enemy's attacking!
มา ลอยขึ้นมา
Not now!
ระยะประชิดระยะประชิดเลยดาบี้ ดาบี้เหรออืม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  เออทำกับผู้หญิงอย่างนี้ได้ยังไงเฮ้ยโอ้คาจังมันเถื่อนอยู่แล้วไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มันเถื่อนอยู่แล้ว เดี๋ยว บาคุโกคุงบาคุโกคุงบาคุโก ปั๊มก่อนปั๊มก่อนใจเย็นเพื่อนค่อยๆค่อยๆ อย่ารีบอย่ารีบ
I'm ready.
เอ้า ดาวซะแล้ว อีดา เราไปช่วยแล้วอีดา โอ้โห เดี๋ยว ดาบิมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เดี๋ยวโอ้โหไม่ไหววะเดี๋ยวไม่ไหววะ
No, no, the enemy's attacking!
ต้องไปแล้วเว้ย หนีแล้วเว้ยทั้งนั้น ไปแล้วโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหตามมาเจออีก อย่าทำฉันนะขอร้องละไปแล้วกู เก็บอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันยิงไม่เวลาเรายิงเรายิงไม่โดนเลยว่าทำไมเขายิงเขายิงโดนจัง โอ้ย เดี๋ยวพึ่ง ขอร้องแหละ โอ้ย
Enemy's attacking!
อ่านอย่านะ อย่านะ โอ้ หมา
You expect too much.
ช่วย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 คน เอาแต้มเอาแต้มเออ สวยครับ อ่าส่วนกล่องทองมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องเก็บอยู่แล้ว
I've rescued a civilian.
ไปช่วยคนไปเลย เฮ้ยมันเป็น skill เพื่อนไม่ใช่เหรอเราเก็บไปหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวโชโตะโชโตะมึงโชโตะไหนเนี่ยโดนโดนหรือยังโดนสักทีเออสแมท โชโตะ นายสู้ฉันไม่ได้หรอกมานี่มานี่โชโตะโชโตะนายก็รู้ว่าฉันเป็นพระเอกเออ ช่วยกูด้วยดิทุกคน
We're being attacked by an enemy.
โดนโอ้ยจะตายแล้วโชโตะโชโตะสแมท อ่อยไปเรียบร้อยตับตับอือ กูยังเดี๋ยวมันอึดจังวะโชโตะเฮ้อโอ้โหโหไปไหนแล้ววะเอ๊ะเดี๋ยว วัด ไปไหนแล้วอ่ะไม่รู้อะทำก่อน อ๋ออยู่นู่นตายแล้ว เราระยะไกลดีกว่าวะจริงเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงก็แตกแล้วก็แตกแล้วสวยเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด ทุกเม็ดมาอืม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 สมมติเหรอ อืม เก่งมากกับผู้หญิงอ่ะ โอ้ย สมแม่ตัวฉันอีกคนนึงโอ้โหล่วงไงล่ะไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ตัวฉันอีกคน นายน่ะ นายน่ะเฮ้ยเฮ้ยเราโดนเราโดนโอ้ยโอ้โหโหดาบิไฟดาบิเอาเอาตัวฉันอีกคนนายน่ะเป็นฮีโร่ได้เหมือนฉันแหละแต่ฉันเก่งกว่าฉันเก่งกว่า หลุมหลุมต่อยต่อยคนไม่มีทางสู้ ต่อยคนไม่มีทางสู้
I've been struck down. Enemies, they must be punished.
เพื่อนดาวเดี๋ยววงมา เราปั๊มก่อนปั๊มก่อนใจเย็นใจเย็น
Enemies, be on alert.
ดาบี้
Sorry, I can't keep going.
ทำไมกูดาบี้ดาบี้โอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเอออะไรวะเนี่ยดาบี้แรงจังวะ จะโดนวงตายเออ เออเออ
How have I fallen so?
โอ้โหมันแรงจังวะ เดี๋ยวเป็นปอบคาน อือ ฉันยังสู้ได้เออ ไปช่วยแล้วมอเทนเลดี้
Seriously?
All right, everyone made it to the safe area. Can't back down.
สำอุ้ย สำมา โดนหมาระยะประชิดหมากูเก่งอะไรเออกูขอโทษกูไม่เก่ง โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันล้มแล้วเอา ทีมเมนโตมาช่วยว่ะใครไม่รู้แต่ว่า เดี๋ยวอย่าทำร้ายกันเลยเราเป็นฮีโร่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ โอ้ยคัดจังโอ้โหโอ้โหแม่งยิงไม่พักเลยไอ้คัด ไอ้คัดเอ้ย อ่ะมาเทเลดี้ หนีอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฟิงโอ้โหโคตร ดาบิมันดูโหดจังวะ ดูดิไฟแม่งแผดเผาโอ้โหเตะ แล้ว finish ครับจังหวะนี้เพิงนรกอุ้มโอ้โหเหยียบหลังแอนนวดแผนไทยให้ เฮ้ย Mountain Lady กู Mountain Lady กูจังหวะนี้ น็อกดาวน์ได้หนึ่งครับแล้วก็ smash แล้วจังหวะนี้ โอ้โหกระทืบ ทำไมเวลาทุกคนไม่มีเรามันเก่งจังวะทำไมตอนเราอยู่ทำไมทุกคนจะล้มหมดแล้วอะ ชุบหน่อยได้ไหมอยากเล่นอะ ชุบหน่อยได้ไหม เอา คาถาอัญเชิญ สัมภเวสีคืนชีพคนละเรื่องโอ้ยเดี๋ยวมึงชุบกูมาเดี๋ยวมึงชุบกูมาทำไมเนี่ย คัดจังเหรอมึงไปไหนคัดจัง โอ้โหไม่เหลืออะไรเลยเหรอเนี่ย นั่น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 
We're being attacked.
อุ้ยมันเป็นของเราทั้งนั้น เดี๋ยวเลิกวิ่งก่อน
All right. Is this? Level up! Everyone, hurry up and get to the safe area.
เฮ้ยเดี๋ยว
Line it up!
ไปแล้วกูสแมัชไปนี่แล้วโอ้โหโดนจนได้
All right!
เดี๋ยวขอปั๊มก่อน ได้โปรดจะทำอะไรกันเลยคัดจัง เฮ้ยเดี๋ยวมัน finish กันอยู่ยิงเออก็แตกสวยสวยสวยดาวโอ้โหไงล่ะ burn เอา burn ไปพี่ burn โอ้ย คุณอุลารากะคุณอุลารากะครับ คุณอุลารากะครับ ขอโทษด้วยจริงขอโทษด้วยจริงแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว โชโตะคุง โชโตะคุง เดี๋ยวโชโตะคุง อยู่ไหนเนี่ยโชโตะคุงสามแมสเข้าไปหงายดิหงายดิโชโตะคุงเฮ้ยเดี๋ยวแล้วกูอยู่คนนี้คนเดียวเหรอเนี่ย เดี๋ยวก่อนหนีก่อนแล้วกูไปละ ขออนุญาตปั๊มก่อนนะฮะเดี๋ยว <laughs> Mountain Lady โคตร เมฟ เอ้าเดี๋ยว Mountain Lady กูไปแล้วเหรอเนี่ย โดน โดน โดนดูเอาดิโดนโดนอยู่โดนอยู่ โอ้ยก่อแตกแล้วนะครับก่อแตกแล้วครับ คุณผู้หญิง กับแม่ ไปไหนครับ คุณผู้หญิง คุณจะไปไหนฮะ คุณจะไปไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเออ กูจะเจอคัดจังอีกแล้ว อย่าละคัดจัง อ่ะเออ เอออ้าวดาบิกู โอ้โหคัดจังมันโหดจังวะ มันยิงแบบโคตรแรง
I'll cremate you.
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหนี่คุณเป็นใครครับเนี่ย โอ้โห ผิวจัด โอ้โหทาคุมิ ทาคุมิคุงนายเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวมันเหลือสี่สี่ battle เลยเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ปั๊มปั๊มใหญ่เลยเชียร์เชียร์เชียร์เขาหน่อยเชียร์เขาหน่อย
Okay.
สู้ๆครับเอาละคาถาอัญเชิญสัมภเวสีคืนชีพเอาเทนเลยดิ ไปเหลือไม่เยอะแล้ว
Plus chaos.
เยส ulti ออสอันดรา
Keep it up. Turn to ash.
เฮ้ยโอ้โหไอ้คัดไอ้ตี้คัดจังนี่มันแรงมากเลยเห็นไหมโคตรแรงเลยเอาเทเลดี้ยังไงครับจังหวะนี้ ดาบีคงยังไล่ล่าอยู่ เฮ้ยหลบได้บอลเทเลดี้ ulti เดี๋ยวขอดูมุมมองหน่อยว้าวว้าวโอ้แต่มันเป็นเป้าใหญ่อะดูดิลวงลวงโคตรไวเลย ลวงโคตรไวเลย โอ้ฝั่งนู้นโอ้โหเดี๋ยวเหลือสอง squad แล้วเออ เดี๋ยวเรากับมันเออ
I got pissed off.
Enough! I'm getting trampled.
คัดจังมันเถื่อนจังวะ ตุ้ม
Has my fire been put out?
เรียบร้อย ได้ที่สองครับ โดยที่เราก็ถือว่ามีส่วนร่วมนะ ถ้าเล่นในคอมก็ ใน Steam เลยนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมฟรีครับ เกมฟรี เกมฟรี เกมดี บอกต่อด้วย นี่